กู เดือนก่อน 700,000 กูถามว่า คืออะไร เดือนที่แล้ว 450,000มึงคิดว่ากูหาเงินเก่งหรือไง มึงถึงทำแบบนี้ มึงใช่ลูกกูหรือเปล่าฮะกูถามมึง กูถามมึงใช่ลูกกูหรือเปล่า ฮะ คนอย่างมึงเนี่ย บอกก็ไม่เคยจำ เดือนนี้อีก 550,000กูจะหาตังค์มาจากไหน
ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นขั้วยังอ่ะ
อย่าใส่อารมณ์ทีละ
มึงต้องใส่ก็
ลูกมันก็คือลูกนั่นล่ะ
ลูกพ่อมึงนี่แหละ มึงหายไปใส่มา มึงเอาตัวมึงให้รอดกัน เอาตัวมึงให้รอดก่อน มึงไม่กับกูไม่ใช่ ลูกกูอีกแล้ว